สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงโรคติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คนเสียชีวิตกันเยอะแยะมากมายในปัจจุบัน คือโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือที่เรียกกันย่อๆว่า ไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ โรคนี้เกิดจากโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่พบเมื่อปลายปีคศสองพันสิบเก้า การระบาดของโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว จนองค์การอนามัยโลกประกาศสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่าเป็นการระบาดทั่วโลก ผู้ที่ติดเชื้อมีทั้งแบบแสดงอาการและไม่แสดงอาการ อาการที่แสดงออกทางคลินิกมีตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงรุนแรง บางรายถึงขั้นเสียชีวิต การก่อพยาธิสภาพของโคโรนาไวรัสในผู้ป่วยคือทำให้เกิดความผิดปกติของทางเดินหายใจ ในรายที่มีอาการรุนแรงมักพบภาวะปอดอักเสบรุนแรง มีอาการบาดเจ็บของหัวใจเฉียบพลัน ซึ่งคาดกันว่าเกิดจากผลของการหลั่งของไซโตไคน์ที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบอย่างมากมาย ซึ่งเราเรียกว่าเป็นกลุ่มอาการพายุไซโตไคน์ ซึ่งอาการนี้จะนำไปสู่การเกิดภาวะหายใจล้มเหลวเฉียบพลันและเสียชีวิตในที่สุด การติดต่อและการป้องกัน เชื้อโคโรนาไวรัสมีขนาดประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ นาโนเมตร สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนผ่านทางการสัมผัส หรือหายใจละอองฝอย โดยการไอ จาม น้ำมูก หรือน้ำลาย ซึ่งละอองฝอยจะมีขนาดใหญ่ฟุ้งอยู่ในอากาศได้ไม่นาน และแพร่ไปได้ไม่ไกลโดยแพร่ไปได้โดยประมาณ หนึ่ง เมตร อาจเกิดจากการสัมผัสละอองฝอยที่ตกค้างตามสิ่งแวดล้อม เช่นของใช้ร่วมกัน ของใช้สาธารณะ แล้วไปสัมผัสยังเนื้อเยื่อบุอ่อนภายในร่างกายต่อไป เช่นปาก จมูก หรือว่าตา ยังมีรายงานการพบเชื้อไวรัสในเลือด อุจจาระ และน้ำลาย ดังนั้นเวลาเราเข้าห้องน้ำสาธารณะทุกครั้ง จึงควรปิดฝาชักโครกก่อนกด เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อ จากการทดลองพบว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้มีชีวิตอยู่ในอากาศได้อย่างน้อย สาม ชั่วโมง และสามารถคงทนบนพื้นผิวพลาสติก สแตนเลส ได้ยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ส่วนบนพื้นโลหะทองแดงจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน สี่ ชั่วโมง และในพื้นกระดาษแข็งจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นองค์การอนามัยโลกจึงเตือนประชาชนไม่ให้ใช้มือสัมผัสตา จมูก หรือว่าปาก โดยไม่ล้างมือด้วยสบู่ เพื่อลดการปนเปื้อนเชื้อโคโรนาไวรัส และแนะนำให้สวมหน้ากากผ้าในที่สาธารณะ รวมทั้งเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หก ฟุต หรือว่า หนึ่งจุดแปด เมตร ต่อไปเราจะพูดถึงประชากรกลุ่มเสี่ยง ข้อหนึ่ง เป็นผู้ที่มีน้ำหนักตัวเยอะ หรือผู้ที่วิ่งออกกำลังกายในระยะที่เริ่มป่วยและหายใจในอากาศที่มีเชื้อขณะออกกำลังกาย จะหายใจลึกๆ หรือหอบจากการออกกำลังกายและทำให้เชื้อเข้าไปในปอดได้เร็วและมีจำนวนเชื้อเข้าไปได้มาก ข้อสอง เป็นผู้ที่สัมผัสกับสัตว์ป่า เช่นค้างคาว ข้อสาม เป็นกลุ่มผู้สูงวัย รวมถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับทางเดินหายใจ เช่นโรค COPD โรคหืด โรคหอบ โรคหัวใจ โรคตับ โรคไต และโรคเบาหวาน มีความเสี่ยงที่เมื่อติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วจะมีอาการรุนแรงมากกว่าคนทั่วไปได้ ข้อสี่ ผู้ที่เซลล์ในร่างกายมีตัวรับ เอ ซี อี สอง สูง ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน จากการวิจัยพบว่าคนเอเชียมี เอ ซี อี สอง ในเซลล์ปอดสูงกว่าชาวแอฟริกา เอ ซี อี สอง คือโปรตีนชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวรับในการจับกับโคโรนาไวรัสแล้วนำเข้าสู่เซลล์ ต่อไปจะเป็นแผนภูมิแสดงความแตกต่างระหว่างไวรัสโควิด สิบเก้า กับโรคไข้หวัดทั่วไป การสวมหน้ากากอนามัยทั้งในคนปกติและในผู้ที่ติดเชื้อ จะลดโอกาสในการเป็นโรคและการแพร่กระจายเชื้อ การควบคุมการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีหลักการอยู่ เจ็ด ข้อต่อไปนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงการทำความสะอาดอย่างไรให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ข้อหนึ่ง พื้นบ้านหรือห้องน้ำทำความสะอาดด้วยสารที่มีส่วนประกอบของคลอรีน ข้อสอง มือล้างด้วยน้ำสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล ข้อสาม วัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ เช่นลูกบิดประตู ลิฟต์ คีย์บอร์ด ควรเช็ดทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ข้อสี่ เสื้อผ้า ควรซักด้วยผงซักฟอกแล้วตากให้แห้งสนิทกลางแดด ต่อไปจะเป็น สิบ จุดสะสมที่อยู่ใกล้ตัวเราที่เราจะต้องระวังนะคะ จุดแรกคือธนบัตรและเหรียญ จุดที่สองคือโต๊ะทำงาน จุดที่สามคือราวบันไดเลื่อน จุดที่สี่คือบัตรคูปองอาหารและบัตรจอดรถแบบบัตรแข็ง จุดที่ห้าคือห้องน้ำสาธารณะ จุดที่หกที่จับประตูหรือลูกบิดประตู จุดที่เจ็ดโทรศัพท์สำนักงานและโทรศัพท์มือถือ จุดที่เป็นถึงกลุ่มอาชีพที่อาจติดโรคโควิด สิบเก้า ได้ง่าย ข้อหนึ่ง เป็นบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมด เพราะใกล้ชิดกับผู้ป่วยโดยตรงหรือโดยอ้อม ซึ่งผู้ป่วยบางคนเป็นโรคแต่ไม่มีอาการ แต่กำลังอยู่ในระยะที่กำลังแพร่เชื้ออยู่ก็ได้ ข้อสอง เป็นบุคคลที่ทำหน้าที่ดูแลและให้บริการผู้ป่วย รวมถึงผู้ที่ทำหน้าที่งานบริการด้วย เช่นพนักงานนวดหรือช่างตัดผม ข้อสาม เป็นอาชีพที่ทำงานในสถานที่ปิด เช่นสถานบันเทิง สนามมวย สนามกีฬา เป็นต้น ข้อสี่ เป็นอาชีพที่ต้องใกล้ชิดกับคนจำนวนมาก เช่นประชาสัมพันธ์ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน คนขับแท็กซี่ เป็นต้น ข้อห้า พนักงานเก็บขยะ แม่บ้านทำความสะอาดตามสถานที่ต่างๆ ข้อหก เป็นผู้ที่สัมผัสกับชาวต่างชาติ หรือต้องทำงานสัมผัสกับชาวต่างชาติ ที่เพิ่งจะเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย เช่นทำงานในสนามบิน เป็นต้น กีฬาต้องห้ามในภาวะโควิด สิบเก้า คือกีฬาที่ต้องใช้คนเล่นหลายคน หรือต้องเล่นกันเป็นทีม กีฬาที่เล่นได้อย่างปลอดภัยในภาวะโควิด สิบเก้า คือกีฬาที่เล่นคนเดียว เช่นวิ่ง ขี่จักรยาน และโยคะ New Normal วิถีชีวิตใหม่ในโลกใบเดิมกับยุคโควิด สิบเก้า ข้อหนึ่ง รักษาระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย สอง เมตรในทุกๆกิจกรรม ข้อสอง ระบบขนส่งสาธารณะทุกๆประเภท ควรจำกัดผู้ใช้บริการ เพื่อรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล ข้อสาม ร้านอาหาร ควรจัดพื้นที่เว้นระยะห่างในการเข้ารับบริการ และควรจำกัดจำนวนคนนั่งในแต่ละโต๊ะด้วย ข้อสี่ ควรพกพาเจลแอลกอฮอล์ติดตัวเสมอ และล้างมือบ่อยๆ ข้อห้า ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า รวมถึง face shield ทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน ข้อหก เป็นอีกข้อที่สำคัญมากนะคะ คือควรจะปิดฝาชักโครกทุกครั้ง เมื่อทำธุระเสร็จแล้วก่อนที่จะกดชักโครก เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อฟุ้งกระจาย ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยนะคะ คือสามไม่ ไม่ปกปิด ไม่แพร่เชื้อ เพื่อไม่ให้เป็นตาบาป ส่งต่อโรคโควิด สิบเก้า ไปถึงคนอื่น สุดท้ายนี้ขอฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ